สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ พบพ้อสาวใบเฟิร์นกับน้องบิวตี้อีกแล้ว พี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย ฝั่งต่างประเทศ สาวใบเฟิร์นก็ขอกราบสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ โดยวันนี้กับพาน้องบิวตี้ไปหาหมอเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บิวตี้บ่สำบาย เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าตอน โดยพ่อบ่ได้ยินดอกลูกหละ เพิ่นฮ้องพ่อเนาะ ตอนนี้กำลังจอดรถอยู่พ่อแม่พี่น้อง พ่อเตียงเพิ่น โดย ตู้ตู้ เอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งเนาะ เบิ่งกันเด้อ แม่ ทูจ้า ลูกหละ ทูจ้านี่ ทูจ้า ทูจ้า ให้บ่สบายยกมือลูก พ่อ ขอมือพ่อ แม่ อันพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่สำบายเนาะ แต่ตอนเฮาไปเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าอันสาวใบเฟิร์นถ่ายตอนขามาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังจอดรถเอากาแฟนมให้พ่อปู่กินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ใส่ติดไข้นำพ่อบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี่กับดิ้นอยู่เนาะ พอค่ำมาก่อนสิเข้านอนเนาะ ก็รู้สึกว่าคิงแหม คิงแหมแฮงเนาะ แหมเจ็บแบบคล้ายๆว่า เจ็บหัวเนาะ แบบว่าหัวนี่แหม แล้วก็คอ มันเจ็บคอไอมากเลย แบบเสียงแตกกวบ แต่ว่าดีน้องบิวกำลังถามแบบว่า ปูความเนี่ยจังหน่อยหนึ่งเนาะ กำลังถามว่าเจ็บไส เพิ่นก็ชี้ใส่หัวเนาะ แล้วก็เจ็บหม่องใดอีกแน่ ก็เจ็บคอเนาะ กำลังเว้าได้แล้วเนาะ จักหน่อยหนึ่งเนาะ ก็รอพ่อเตียงมาอยู่ บิว ไข้แล้วบ่ลูกหละ เจ็บไส ไผฉีดยาให้นางบิวเด้ เจ็บอยู่ไสนะ เจ็บอยู่ไส เออ เจ็บตูดบ่ลูกบ่ หมอสักตูดบ่ลูกบ่ แฮงบ่ เจ็บบ่ เจ็บบ่ กับเพิ่นเจาะเลือดเนาะ น้องบิวก็ไห้ ไห้แท้ไห้ว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไห้จนครึ่งจนบ่แพ้ สามคนปั๊มเอายังบ่แพ้เนาะ ก็เลยว่าน้องบิวเก่งนะ โอ้ย แฮงขนาดเลย สามคนปั๊มยังเอาบ่อยู่เนาะ ฉีดยาเพิ่นเข็มหนึ่ง แล้วก็วางยาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยน้องจิบ่นะ วางยามากี้ เอ้ย จิขับรถบ่ซะ เอ้ย ไปแล้ว ตื่นนะ ยาเข็มหนึ่งกะรู้สึกว่าคิงเพิ่นกะเย็นลงแล้วเนาะ ทูจ้าไหมล่ะ ทูจ้านี่ปุ๊บ ไป นี่อย่างนี้ นี่ยา นี่เป็นถุงยาเนาะ ถุงยาสาวใบเฟิร์น อันนี้ของแม่ อันนี้ แม่ก็เจ็บตา โอ้โห มันเป็นหยัง เจ็บแจตาเนาะ เจ็บแฮง เจ็บปวด เดี๋ยวก็น้ำตาไหลออกเนาะ ใช่ใช่ใช่ อ๋อ ได้กินยังอันนี้ อ๋อ ก็ได้กินอันนี้ คือยังอันนี้ นี่กินเป็นอยู่บ่อันนี้ กินเป็น แซ่บบ่ลูกบ่ น้องบิวกินแซ่บบ่ แต่หน่อยเป็นในลำบากเนาะ แล้วก็มีปอดขึ้น พ่อแม่พี่น้อง ปอดขึ้นนำแน่ ในมือกับเพื่อนเนี่ย อ้าย แบบแม่ นอนแม่ แบบนอนแม่ อ้า สมบ่ เฮ็ดสมบ่ สมบ่ แซ่บบ่ลูกบ่ แซ่บบ่ ในผมไปกะทันหันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฟ้าวไป รู้สึกว่าน้องบิวเพิ่นคิงแหมแฮงเด้ โดย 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 เบิ่งแม่นะมันเหียนะ เอ้า อันแม่ล่ะ ผมแม่ก็บ่ซิกบ่ชินเนาะ ผมก็สิยังยองแน่จักหน่อยนึง ว่าผมลูกผมแม่ ผมแม่ก็ยังยองเนาะ ผมลูกก็ยังยองคักบาดนี้ <laughs> ผมลูกกับแม่แข็งนะ โดย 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 แซ่บบ่ลูกบ่ เอาอีกบ่ ไปซื้ออีกบ่ แค่เจ็บมือ เจ็บมือ ใช้มือน่ะ เจ็บมือ ใช้มือน่ะ ใช้ โอ้ พระเจ้าเลือดบ่ลูกบ่ โอ้ กับก้นนี่ ตูด เจ็บตูดบ่ โอ้ บ่เจ็บหรอก ฉันลองมุดกัดซื่อๆ เจ็บเข้าไป ฉีดเข้าไปบาดเดียวก็แล้วเลยเนาะ คนเก่งเนาะ น้องบิวเก่งได้อันนี้ <laughs> เฮ้ย กินหลายแล้วเด้อ โอ้ย แซ่บบ่ตัวนี้นะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกล่ะ แซ่บ เกิบ เกิบ โดย เกิบ นับหนึ่งดู หนึ่ง เบิ่งบิว หนึ่ง เบิ่งอ้ามดูปากมีบ่ อ้าม โอ้ แซ่บบ่ แซ่บ เอาไว้ให้เอื้อเนยกินดีกว่า เอื้อเนยไปหน้าแล้วบ่ เอื้อเนยเนาะ มันมีหมู่เนาะ ลูกป้ามาหาเพื่อน อย่า อย่า เว้ย สิเข้าเลขบ่ซะ ย่านเด้ ย่านเด้ ย่านรถไปเด้ สันโดมีบ่ ตีด้วย จอง โอ้ย ยิ้มได้แล้ว อารมณ์ดีแล้ว ไปอยู่ ยืนกว่านะ อ้าม เอ้ย ดินแดง เอ้ย เลือดจ้าเลย เลือดได้นี่ อุ้ย เลือด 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 เลือดบ่ปากแดงแท้นี่ เบิ่งให้แม่เบิ่งให้ ตีมดู ตีมดู ตีนี่ ตีนี่ ยังเอาจกเอาละ เดี๋ยว โดย เอายาให้กินกะช่วงแต่ตอนให้กินเนาะ เหื่อซัดออกกะไคแน่จักหน่อย พอเบิดฤทธิ์ยากะขึ้นมาอีก ถ้าเฮาได้ไปฉีดยาซี่แล้วไปหาหมอนะ เพิ่นวางยาให้กินเนาะ กะเซาเลยน้องบิว เพราะว่าน้องบิวเคยไปหาหมอเนาะ มันดึงนะ ดึงไปหาหมอ อุ้ย เหี้ย <laughs> แตกผลากออกเลย <laughs> โอ้ แม่ให้ เอาใหม่ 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 โอ้ย ไอกะ ไอจนลูกอมจนเหี้ยนี่ โอเค มาเบิ่งอยู่เฮือนกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไป ไป มาแล้ว ไป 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 ย่างตัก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  ถ่ายก้นคนก่อน
ถ่ายดู
โอ้ มีแฮงไถบ่ คนไข้นี่ บ่แม่น บ่แม่นลูกนี่
ตัวนี้ได้ลูก นี่ นี่ตัวนี้
เอ้า
เอ้า
โอ้ เก่งแท้ อ๋อ มีแฮงอยู่อันนี้ แข็งแรงแท้อันนี้
เบิ่งไอ้ไข่ เบิ่ง
บายบายบาย ฮ้อนนี่
ลูกแม่บอกอะไรเตี้ย โมเมนต์นะนะ ตัวนี้เลยลูก ตัวขาวๆนี่ได้นี่ นี่ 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 ตัวนี้
แก๊ก โอ้ เก่ง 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 ไข่ออกมาเอานี่
เด้อ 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 หนึ่ง
อย่า เผ็ด เอ้า เสียงน้ำมันแท้ นะ เฮาเรือนสิดื้อบ่ค่ะ แข็งแรงแล้วบ่ มันละเมื่อยบ่ ในเฮือนก็หกซ้ำเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลูกหลานแม่ อ่ะ แม่ถอกเนี่ย มาฮอดแล้วกะไคแน่เนาะ นะ เพิ่นกะยิ้มได้แล้ว กี้มีแต่ไห้ มีแต่แอบเนาะ มีแต่แอว อุ้ย หลายแท้ แม่ขอดีกว่า แม่ขอดีกว่า นี่ เหื่อสัดออกเลย ฉีดยา เบิ่งหั่นละขี้ไง เป่าปุ้ง อย่าเทมันเด้อ มันติ้วเหี่ยเด้อ เก็บไว้ล่ะ เก็บไว้ไปเป่าอีกได้ฮะ ปุ้ง ลูกโป่ง ลูกโป่ง ตุ้ย หนึ่ง สอง สาม ตุ้ย โอ้ เก่งแท้ โอ้ เก่งแท้ โอ้ เอา แม่เป่าแล้วล่ะ เอา หัน ชิดว่ะ ลมบ่ ชิด หัวเราะแล้วยิ้มหวานเด้อ ยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานล่ะ มาปุ้งแล้วเฮ้ย ยังติ ยัง ฮะ เด้อ อ่ะ มัด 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 บอกแม่หน่อย โอ้ เสียงคักแท้ เอาอยู่ เสียงดู ไอดู ไอดู เฮ็ดไอดู ไอดูฮะ อ๋อ ใหญ่แท้หลังนี่ โอ้ ใหญ่แท้ ตำหัวมานี่ กิ้งหลุมๆ มาใส่นี่ ไป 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 เป่า ตัวน้องมิวเป่าดู เป่า โอ้ เตะ โยนขึ้น โยนขึ้น เตะบานบ่ โอ้ เตะบานบ่ โอ้ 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 <laughs> อ่านเลย อ่านกอไก่ด้วยค่ะ ไก่ เตะออกมาพี้ล่ะ เตะบานมาพี้ ปู๊ เฮ้ย ตกตุ้ย ก็แต่หมากปุ้ง อู้ หลายแท้ อู้ หลายแท้นี่ ไม่แม่นึง โอ้ย ล้ม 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 เด้อ เด้อ แม่สิโยนเด้อ พิว พิว เป่าดู เก่งเด้ ฟูงวะ ฟูงวะ นับมึงดูมีจักอันแล้วนะ นะ หนึ่ง นับดูยางติ้ว มีจักเส้นยางติ้วนะ หนึ่ง อุ้ย หลายแท้ อ๋อ อย่าถอกมัน นับดู หนึ่ง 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 เห็นไหม เอาไปมัดของปุ้งเด้อ มัดดู มัดเป็นบ่ เป้าอันนี้ อู้ ใหญ่แท้ ชมพูน้องบิว ถ้ามัดเด้อ โดยไหม ว้า ใหญ่แท้ เอามัดไปนี่ มัดดูนะ มัดดู โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวเพิ่นก็จะขอจบคลิปไปก่อนเนาะ ถ้ามักคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบิวดี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบิวดี้เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่กดข้ามโฆษณาของสาวใบเฟิร์นกับน้องบิวดี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอกล่าวว่าสบายดีเบิดจุกุทุกคนเนาะ